สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้นะฮะ มาแนะนำนะครับสำหรับคนที่ อ้างว่าไม่มีพื้นที่สำหรับคนที่อ้างว่าไม่มีเวลานะฮะไม่มีเวลาไปหาหญ้าให้เขาไม่มีเวลามาเลี้ยงเขาไม่มีเวลามาดูแลเขาผมอยากให้ดูคลิปนี้คอนเทนต์นี้เป็นตัวอย่างพี่น้องครับคอกกว้างแค่สองเมตรประมาณนั้นพี่น้องอันนี้ไม่รวมรางอาหารนะ พอแค่ให้วัวยืนได้แค่นั้นแต่ว่า ก็เลี้ยงได้เหมือนกันนะครับ มีพื้นที่ให้เขาไปเดินเล่นออกกำลังกายคลายเครียดนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วพี่น้องครับและที่สำคัญคือใครที่บอกว่าไม่มีเวลาไปหาหญ้าไม่มีเวลาไปหาอาหารเนี่ยที่นี่ก็ไม่มีเวลาไปหาหญ้าเหมือนกันเพราะว่าคนเลี้ยง ทำงานประจำอยู่นะครับมาดูว่าคอกนี้เขาเลี้ยงอะไรเขาให้กินอะไรนะฮะ แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นคำตอบให้พี่น้องได้เป็นอย่างดีเลยนะครับคลิปนี้เอาละครับไปติดตามรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อบอยครับ
ครับ พิกัด
ที่นี่ตำบลบ้านแรงอำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดระยองครับ
ครับ หมู่บ้านอะไรพี่
ปักลิงครับพี่
ฝากลิงนะฮะหมู่บ้านฝากลิงตำบลบ้านแรงอำเภอเมืองจังหวัดระยองเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
ศูนย์แปดห้า
ครับ
แปดหกสามหกครับ
ครับผม พี่บอยเนาะ
ครับ
อ่ากี่ปีแล้วพี่เลี้ยงวัว
ถ้าจริงจังจริงๆก็ประมาณ หกเดือนเจ็ดเดือนเองพี่
สำหรับตัวพี่เอง
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าคอกนี้นานแล้ว
อ่าใช่ครับ เป็นของพ่อตาครับ
อ๋อก็คือมามาช่วยดูแลมาช่วยกัน
ครับ ครับ
พ่อตาก็ชอบวัวตัวเราเองก็ชอบวัว
ใช่ครับ ครับ
ก็กลับกลายเป็นว่าเคมีเลยตรงกัน
ใช่ครับ
อ่ะ ปัจจุบัน กี่ตัวพี่
ปัจจุบันมีแม่วัวประมาณสิบ สิบตัวครับ
อ่ะครับผมสิบแม่แต่ว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องจะได้ดูเนื้อดูตัวนะครับอ่าสายพันธุ์อะไรพี่
ก็มีทั้งชาโลเล่แล้วก็บาร์มันนะครับ
ครับผมแต่ก็สายพันธุ์ยอดนิยมนะพี่น้องนะ วิธีการเลี้ยงของพี่เป็นแบบไหนอยู่ครับตอนนี้
คือ ก็หลักๆช่วงนี้ก็จะเป็นฟางครับพี่
ครับ
เช้าเย็นเลย แล้วก็มีเสริมอาหารเป็นพวกอาหารข้นบ้าง
ครับ
สำหรับแม่วัวที่แบบว่าเริ่มทำท้องหรือว่าท้องแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ลดหลั่นกันไปตามตามปริมาณมันนะครับ
ครับหมายถึงว่ายืนคอกใช่ไหม
ยืนยืนคอก แล้วก็มีปล่อยเดินเดินเล่นในคอกโล่งๆบ้าง
ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามี มีคอกสำหรับยืนกินอาหารคือตรงด้านหลังเนี่ยพี่น้องนะเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นนะครับแล้วก็มีพื้นที่สำหรับปล่อยเขาออกไปเดิน
ใช่ครับ ครับ
ออกไปคลายเครียด
ใช่ครับ
อ่ามีปล่อยทุ่งปล่อยแปลงไกลๆมีไหม
ไม่มีครับ
อ่าพี่น้องครับนี่คือแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับอ่ายืนคอกแบบนี้แล้วก็มีปล่อยเป็นเวลา
ครับ
ส่วนมากเวลาไหนที่ปล่อยเข้าไป
ก็จะเป็นวันมากกว่าครับ
อ๋อ
คือสมมุติว่าวันเนี้ยก็จะปล่อยในในเล้านี้
ครับ
ออกไปมันจะอยู่ด้วยกันได้ครับ
ครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะปล่อยในเล้านู้น แล้วก็ไอ้ชุดนี้ก็ก็เก็บไว้ในเล้า
อืม
วันเว้นวันนะครับ
อ๋อแบ่งกัน
ครับ
วันวันนี้ชุดนี้ออก
อ่าครับผม
พรุ่งนี้ชุดนั้นออกประมาณนั้น
ครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบครับ ถ้าปล่อยแบบสิบตัวเลยมันก็มันก็เต็มอยู่ดีครับ
อืม ครับ พี่กลับมาเรื่องอาหารนิดนึงให้กินอะไรบ้างนะ
กินฟางครับหลักๆเลยกินฟางแล้วก็มีอาหารข้นสำหรับแม่วัว
ครับ ครับ
ครับ เสริมบ้าง
ครับ
แล้วก็หญ้าสดตามที่เราหาได้ครับ
ทุกวันไหมหญ้าสด
หญ้าสดไม่ไม่ครับ
นานๆที
นานๆทีครับ
สัปดาห์ละครั้งอะไรประมาณนี้
ใช่ครับสัปดาห์ละครั้งสองครั้ง
อืม อืม
แล้วแต่เราหาได้ครับ
อ่ะเป็นหญ้าปลูกเองหรือหญ้าธรรมชาติ
หญ้าธรรมชาติครับไปหาตัดเอา
เหมือนกับว่าถ้าเกิดวันไหนพี่พี่ทำงานประจำอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับทำงานประจำ
วันไหนหยุดวันไหนมีเวลาถึงไปอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
คือหลักๆก็คือฟาง
ใช่ครับหลักๆฟาง
แล้วมันมีผลอะไรไหมวัวไม่ได้กินหญ้าเนี่ย
เขามาที่นี่เขาไม่เชื่อนะครับผมเลี้ยงฟาง
อ่ะ
เพราะว่า
เขานี่คือใคร
ก็คนที่มาดูที่คอกนะครับ
อ่ะลูกค้าบ้างคนที่อยากเลี้ยงวัวบ้างใช่ไหมเคยเข้ามาดูใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ไม่เชื่อเลยว่าเลี้ยงแต่ฟางกับอาหารอย่างเดียว
ใช่ครับ
อืม
อาหารก็เป็นส่วนน้อยครับวันวันเว้นวัน
ครับ ครับ
หรือนานๆทีครับ
อ่า
แต่จะกินแบบมากๆก็ช่วงที่แบบเราซื้อมาเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ผสมแบบไหนขยายพันธุ์แบบไหนพี่
อ๋อผมจะเน้นเป็นผสมเทียมครับ
อ่ะ
ครับ
ใช้หมอเนาะหรือผสมเอง
ใช่ครับ ใช้ใช้หมอครับ
ครับผมแถวนี้ใช้หมออะไรครับพี่
ผมใช้หมอตาครับ
อ่าหมอตา
อยู่แถวมโนภาส
อ่าค่าผสมเขาคิดยังไง
ก็มันแล้วแต่ตัวครับอันนี้บอกไม่ได้คือแล้วแต่น้ำเชื้อด้วยแต่อันนี้คือมันเป็นน้ำเชื้อของผมเองอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ๋อคือเราซื้อน้ำเชื้อฝากเขาไว้เหรอ
ครับ ใช่ครับ
ถึงเวลาเขามาผสมให้เราเขาก็คิดแต่ค่าแรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่าน้ำน้ำเชื้อพี่ไปหาซื้อที่ไหน
ก็ก็รบกวนพี่เขาแหละครับคือจัดหาให้เราแค่ว่าต้องการพ่อพ่อนี้นะ
อ่า
ประมาณนี้ก็รบกวนฝากเขาไว้รบกวนฝากเขามาผสมให้อีก
เรา support เรื่องทุนการซื้อ
อ่าใช่ครับ
โดยให้คุณหมอเนี่ยหาให้หน่อยเดี๋ยวผมจะจ่ายตังค์เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถึงเวลาหมอต้องมาผสมให้ผมนะ
อ่าใช่ครับ
โอ้ดีจังเลยหมอแบบนี้ก็มีเนาะ
<chuckles> เอา ครับเขาเขาช่วยเยอะครับหมอ
อ่า ครับครับครับ
หมอนี่เขาช่วย
อืม
คือปัญหาผมอะผมมือใหม่เนาะแล้วผมซื้อวัวสาวมา
ครับ ครับ
คือช่วงแรกๆอะผมผสมไม่ติดเลย
อืม
ผสมยังไงก็ไม่ติด
ครับ
มีหมอนะครับเขาช่วยแนะนำนู่นนี่นั่นให้ก็ทุกวันนี้ก็ติดเกือบทั้งคอกแล้ว
มันเพราะอะไรพี่เจาะลึกหน่อย ที่ผสมไม่ติดเนี่ยหมอให้เหตุผลว่าไง
เพราะความเครียดด้วยครับความเครียดของวัว
อ่า
แล้วก็แต่ก่อนเราเราแบบ เลี้ยงอาหาร
ครับ
อาหารมากเลย
อืม
คือกินกินกินกะว่ามันอ้วนมันก็คงจะดี
อ๋อ
แต่จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวครับมันปริมาณมันก็ควรจะ เหมาะสมของมันนะครับ
อ่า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 
ครับ อ้วนมากไปก็ไม่ดี
อืมวัวเครียดหมอบอกว่าเกิดจากอะไร
ก็เนี่ยมันยืนมันยืนลงกัน
อ๋อ
ทั้งวันทั้งคืนเลยครับ คือแต่ก่อนคอกปล่อยจะไม่มีครับ
อ่า ทีนี้ก็เลยแก้ปัญหาว่าทำพื้นที่ขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ
เพื่อปล่อยให้เขาได้ออกไปผ่อนคลายได้ไปเดินเล่นบ้าง
ใช่ครับ
ถ้าอยู่แค่ในเนี้ยรับรองว่าเครียดตายแน่ๆ
<chuckles> ใช่ครับ
อาจจะมีผลในเรื่องของการสืบพันธุ์การผสมไม่ติด
อ่าครับครับผม
อืมแล้วพี่จับสัตว์ยังไงอ่ะ
จับสัตว์ก็คือนับรอบอะครับมัน
ครับ
มันก็จะเป็นสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดวัน
ครับ
และทีเนี้ยทุกตัวผมก็จะรู้รู้หมดเลยว่าตัวไหนเป็นสัตว์วันไหนผมก็จะมีจดบันทึกของผมนะครับ
ครับ
แล้วก็มาไล่ดูตามวัน ผมจะเช็คสี่วันเลย
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลย
ครับ
ว่ามีเมือกตอนไหนอะไรยังไงครับ
อืม
ส่วนใหญ่แล้ววัว ที่มันจะเป็นสัตว์อะผมจะเห็นว่ามันจะมีเมือกไหลตอนนอนอะซะส่วนมาก
ครับ อืม อ่า
คือมันจะเริ่มมีอาการประมาณดึกๆอะครับ
ครับ
ครับแล้วเช้ามาวันสองวันอ่ะเดี๋ยวเห็นผลเลยครับ
อืม
ครับ
ก็ไม่ยากเนาะ
ครับไม่ยากครับ
ครับผม
แต่มัน
แบ่งเวลายังไงพี่มาช่วยพ่อตาแบบไหนยังไงเนี่ยเราเองก็ทำงานประจำด้วย
ก็คือก็วันหยุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่วง ช่วงเช้าเช้าบ้างเย็นๆบ้างหรือว่าดึกๆอ่ะผมผมจะมาดูของผมทุกคืนเลย
อืม อ่า
ดูเรื่องสุขภาพ เรื่อง
อ๋อ
การเป็นอยู่ของมันแล้วก็
ครับ
เรื่องสัตว์เนี่ยนะครับสำคัญเลยครับเพราะเราเลี้ยงต้นน้ำ
อ่าอ่าอ่า ครับ พี่น้องครับอันนี้เรื่องจริงนะฮะเห็นพ่อตากระซิบว่าดึกดื่นแค่ไหนเลิกงานมาทำโอทีเนี่ยจะแวะมาหาดูวัวทุกวันเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ดีมากเลยเป็นอ่าคู่หูพ่อตากับลูกเขยที่เข้าเคมีตรงกันมากๆนะฮะเพราะว่าชอบวัวเหมือนกันนะฮะ อ่า ผมถามหน่อยคอกแบบนี้วัวอยู่ได้เนาะ
ได้ครับ
อ่าพี่เชิญทางนี้หน่อยครับเนี่ยพี่น้องมาดูตรงนี้
ครับ
ผมให้ดูความกว้างก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ประมาณสักกี่เมตรพี่ตั้งแต่รางอาหารไปถึงโคนเสาตรงนู้น
ผมว่าสองเมตรครึ่งเลยมั้งครับ <chuckles>
ประมาณนั้นเองพี่น้อง นะฮะใครที่อ้างว่าตัวเองไม่มีพื้นที่ ไม่รู้จะไปเลี้ยงตรงไหนไม่รู้จะเลี้ยงยังไงคอกนี้เป็นคำตอบให้เลยพี่น้องครับกว้างแค่สองเมตรกว่าก็อยู่ได้นะฮะแต่ความยาวมันก็แล้วแต่พื้นที่นะพี่เนาะ
ครับ
อ่าแล้วแต่พื้นที่ว่าเรามีพื้นที่ความยาวเท่าไหร่เราทำขึ้นมาแค่นี้ทีนี้ดูเนื้อดูตัววัวก่อนพี่น้องนะฮะ เนี่ยครับเป็น ชาโรเล่เลือดสูงสูงทั้งนั้นเลยคอกนี้พี่น้องแล้วก็ รูปร่างโครงสร้างเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยผมว่าเกือบเกือบเท่ากันทั้งหมดเลยนะฮะ ที่นี่เนี่ย มีทั้ง ลูกผสมชาโลเล่หรือที่เรียกว่าบาเล่หรือไม่ก็บางที่ก็เรียกว่าเล่มั่นนะฮะเรียกได้เลยแล้วก็มีตัวที่เลือดสูงสูงสวยๆอยู่ก็มีนะฮะอย่างพวกนี้เนี่ยพี่ไปหาซื้อที่ไหนครับ
คือต้องบอกก่อนว่าพ่อตาผมเขาชอบวัวสวยแล้วก็เขาจะชอบกระดูกแข้งขาดีๆผมก็มีทุนเดิมจากพ่อตานะครับเขาไปช่วยดูจาก
อ่า ครับ อ่า
เซียนวัว
ครับ
ครับว่ามีสวยๆก็เขาก็จะวิ่งไปดู
ครับ อืม
ครับก็เนี่ยแหละได้ได้พ่อตาเขาเป็นคนคัดคัดเลือกให้
อืม ครับก็คือแบบ
แต่เราเราก็จะบอกสเปคเข้าไปว่าถ้าถ้าเป็นเล่ก็จะขอเป็นเครื่องชมพูนะ
อ่ะ อ่ะ
เล็บชมพูจมูกชมพู
ครับ
ตาชมพูอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อที่จะเราจะมาพัฒนาสายพันธุ์ในรุ่นต่อๆไปครับ
ครับผมครับผมส่วนมากพี่ผสมอะไรเข้าไปครับเนี่ย
ครับ ส่วนใหญ่
เป็นเป็นเล่หรือเป็นบีฟ
ถ้าถ้าถ้าเป็นเล่ผมก็จะผสมพวก เล่ เชื้อนอกอะครับ
ครับ
เป็นเป็นพ่อพ่อนอกนำเข้า
ครับ
ครับ
อืมนะ
ที่คอกนี้ก็จะมีฟอลคอนกับลาเบนสองตัว
เน้นเน้นเลย
ปี ปีนี้ก็ลองทดลองครับลองทดลองดู
อ๋อทำไมถึงเน้นไปที่ลาเบนกับฟอลคอนพี่
ก็ดูจากผลงานนะครับลาเบนน่ะก็ก็ดูจากผลงานในกลุ่มก็คือเขาก็มี
ครับ
มีผลงานที่ดีครับ
ครับ
ออกมากระดูกแข้งขาดีแต่ฟอลคอนผมก็จะมองว่า
อืม
เรื่องความ smooth ของของตัววัวจะได้ความยาวความ smooth
อ่า ครับ ครับ
เชื้อที่สูงขึ้นนะครับ
อ๋อ
ครับ
อ่าเหตุผล ให้และได้แล้วนะครับพี่น้องครับก็คือ ดูที่ผลงานเป็นหลัก
ครับใช่ครับ
นะฮะไปดูตรงนู้นตรงนี้บ้าง
ครับ
แล้วก็หาความรู้มาด้วยว่าลูกใครนะฮะ
ใช่ครับ
เราก็เอามาทำกับของเราบ้างใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่านะครับพี่น้องดู สามสี่ ตัวที่ผ่านมาเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยอย่างตัวเนี้ยลำตัวดีเลยนะฮะความจุดเด่นของชาโรเล่คือลำตัวยาวนะพี่น้องเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเลือดสูงเลยแหละตัวเนี้ยฮะตัวนี้เลือดประมาณเท่าไหร่พี่รู้ไหม
ผมก็ไม่กล้าฟันธงครับ <laughs> เพราะว่าเราซื้อซื้อมาก็
ครับ ครับ อืม
ไม่มีอะไรรับรองมานะ
แต่ในข้อของพี่ผมว่าตัวนี้เลือดสูงสุดเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยครับคือพี่น้องสังเกตง่ายๆนะครับชาโรเล่เลือดสูงเนี่ย สังเกตดูที่หัวเลยนะฮะหัวเขาจะเป็นขนที่เป็นกระจุกอยู่ตรงตรงหัวแบบนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยใบหูขอบตาจมูกนะฮะแม้กระทั่งกีบเท้านะครับจะออกชมพูแล้วก็ด้านหลังเนี่ย ผู้หางพวงหางของเขาเนี่ยครับจะออกสีขาวหรือไม่ก็สีแดงๆนะฮะเครื่องเพศแน่นอนต้องเป็นสีชมพูพี่น้องครับอันนั้นคือยืนยันได้เลยว่าชาโรเล่เลือดสูงแน่ๆนะครับผม ครับผมขยับมาอีกมุมหนึ่งนะฮะมี บาร์มัน รวมอยู่ด้วยนะฮะประมาณสองตัวเนาะ
ครับ
อ่าตัวนี้ก็ สายพัฒนาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับพี่บาร์มันแล้วพี่ใส่อะไรเข้าไป
ก็ต้องใส่บราห์มันนะครับ
ใส่บาร์มันต่อ
ครับ
นะครับก็คือแยกเป็นสองอย่างนะครับถ้าเล่ก็เล่ต่อ
ใช่ครับ
บาร์มันก็บาร์มันต่อหรืออาจจะเป็นบีฟด้วยในอนาคตนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าพี่คอกโล่งๆแบบนี้แมลงเยอะไหม
ไม่เยอะเลยครับ
ครับจัดการยังไงพี่
ก็มีฉีดยาด้วย แล้วแบบว่าเรา เราเลี้ยงพื้นคอกให้มันสะอาดอะครับ
อ่าก็คือเน้นในเรื่องของความสะอาด
อา ใช่ครับ
แล้วก็มีพ่นยาช่วยด้วย
ใช่ครับ
นะครับกลางคืนฟงไฟอะไรมีไหมครับ
ก็มีเนี่ยครับ ไฟโซลาร์เซลล์อะครับ
อ่า
ติดให้
ก็ส่องสว่างไฟไล่แมลงมีไหม
อา ก็เขาว่ามันไล่แมลงนะครับ ผมก็ไม่รู้มันไล่จริงหรือเปล่า
มันได้ผลไหม
ก็ บอก บอกไม่ถูกอะครับ <chuckles>
<laughs> เอาละครับ
ถ้าเยอะ ๆ ก็อาจจะไม่อยู่ <chuckles>
อ่ะพี่น้องก็ลองต้องทดลองเองเนาะไอ้เรื่องไฟไล่แมลงเนี่ยคือผมก็ไม่กล้า
ใช่ครับ
confirm ไม่กล้าฟันธงว่าแนะนำว่าให้พี่น้องไปหาซื้อมาใช้แต่อาจแต่ละพื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะได้ผลบางที่ก็อาจจะไม่ได้ผลเนาะ
ครับ
อ่านะครับอ่ะพี่ขยับมาตรงนี้นี่ก็สวยๆทั้งนั้นแหละพี่น้องครับนี่คือบาร์มันแดงนะฮะบาร์มันเทาแล้วก็มีชาโลเล่นี่คือรางอาหารนี่คือเป็นเครื่องยืนยันได้เลยนะครับพี่น้องครับว่าที่นี่เลี้ยงด้วยฟางจริงๆฟางนี่คืออาหารหลักเลยนะ
ใช่ครับ <chuckles>
ฟางเพียวๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ไม่มี
มีโรยกากน้ำตรงน้ำตาลอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
แต่วัวก็สวยๆทั้งนั้นนะพี่น้องเนี่ยฮะไม่สุดเลยแล้วอาหารข้นล่ะครับแบบเป็นแบบไหน
ครับ เนี่ยครับ เป็นแบบอาหารกระสอบนะครับ
อ่ะขอดูหน่อยครับผมอ่าดูยี่ห้อหน่อยครับ Sunfeed นะอ่าอันนี้คือโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์พี่
ยี่สิบเอ็ด นะครับตัวเนี้ย
อ๋อใช้ยี่สิบเอ็ดเลยให้ยังไงพี่เนี่ย
ครับ ก็ให้ตัวละถ้วย สอง ถ้วย อะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่ก็ให้เป็นบางวัน
ต่อมื้อเหรอหรือต่อวันหรือยังไง
ต่อวันเลยครับ ถ้วย สอง ถ้วยเนี่ย คือเราจะให้แค่มื้อเย็นน่ะครับ
วันหนึ่งให้มื้อเดียว
ใช่ครับ
ตัวละไม่เกินสองถ้วยว่างั้นพูดง่ายๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แค่นี้เองจริงๆเหรอ
ใช่ครับ จริง ๆ ครับ
อ้าววัวก็ไม่ได้ผอมนะพี่น้องเนี่ยดูเอานะครับนั่นนะฮะแต่ละตัวดูเนื้อตัวดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยก็เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายอีกสายพันธุ์หนึ่งนะพี่เนาะ
ครับ
อ่าสำหรับชาโลเล่นะพี่น้องคลิปนี้อาจจะเน้นเรื่องชาโลเล่หน่อยนะฮะกินนั่นนะครับกินฟางอยู่นั่นนะใครบอกว่าชาโลเล่เลือดสูงสูงแล้วเลี้ยงยากวันนี้ผมก็การันตีให้เลยนะฮะฟางอย่างเดียวพอ
ครับ
อาหารข้นวันละถ้วยถ้วยก็ไม่ได้ใหญ่เนี่ยเนี่ยแค่นี้ครับตักหมดนี่สามขีดได้ไหมเนี่ย
<chuckles> ครับแค่นั้น
ไม่ถึงครึ่งโลนะเต็มถ้วยนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่านะครับเอาได้พี่น้องเลี้ยงได้นะครับพื้นที่ก็ไม่ได้ใช้เยอะเลยที่สำคัญคือทำเพิ่มขึ้นมาคือตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็ถึงงานไหมเนี่ยพี่ บริเวณตรงเนี้ย
เกือบๆอะครับน่าจะเกือบๆอะครับ
ประมาณนั้นเองเพื่อให้วัวมาคลายเครียด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ออกเดิน
ครับก็มีรั้วรอบขอบชิดนะฮะเวลานั้นเราก็ปล่อยให้เขาไปผ่อนคลายคลายเครียดถึงเวลาก็เก็บเข้าคอก
ผ่อนคลายบ้าง ครับ ใช่ ครับคือ
แค่นั้นเอง
คือเก็บผูกอะมันจะดีอยู่อย่างหนึ่งครับคือว่าวัวมันจะไม่แย่งกันกินอาหาร
อืม อ่ะ
มันจะได้กินเท่าเทียมกันทุกตัวตัวไหนผอมก็ให้เยอะ
ครับ ครับ
ตัวไหนอ้วนแล้วเราก็ให้น้อยหน่อย
อืม
คือมันจะเป็นเงี้ยครับถ้าเกิดไปปล่อยเงี้ยตัวที่คุมมันมันก็จะกินอยู่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
จะอ้วนอยู่ตัวเดียว
ครับ พี่
ครับ
พี่น้องสงสัยแล้วแหละ เดินผ่านมาสองคอกแล้ว ยังไม่เห็นรางน้ำเลยวัวกินน้ำยังไงพี่
คือใช้กระป๋องครับยกให้มันกินครับ
อ๋อ เป็นเวลา
ครับ ใช่ครับเป็นเวลาเช้าเย็น
วันหนึ่งกี่เวลาพี่ให้น้ำเนี่ย
เช้าเย็นครับ
เช้าเย็น กินเสร็จเอากระป๋องออก
ใช่ครับ
วัวผูกอยู่แบบนี้
ใช่ครับ
อ่า เวลาให้น้ำก็คือ อ่า เปิดสายยาง หิ้วกระป๋องมาให้กินถึงเวลากินคุณต้องกิน
ใช่ ครับ ใช่ครับ
กินเสร็จผมยกออก
ครับ
ถ้าไม่กินมื้อเย็นถึงได้กินใหม่
ใช่ครับ
ถึงเวลาเขาต้องกินใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห นี่ฮะ
คือทำอย่างนี้มันจะดีอย่างคือน้ำมันจะใหม่ตลอดครับไม่หมักหมม
อ่า ใช่
ถ้าน้ำสะอาดอะไรอาหารการกินมันดีมันก็ทำให้ระบบภายในผมว่ามันก็น่าจะช่วยได้นะ
ครับ ครับ อืม
เหมือนเราไม่ได้กินของบูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
อันนี้เห็นด้วยเลยนะฮะ ได้กินน้ำใหม่ๆที่ออกจากก๊อกมาเลยแล้วครับ แล้วก็น้ำไม่ได้ขังไม่ได้ค้างหนึ่งแล้วก็คือความสกปรกฝุ่นอะไรต่างๆอะไรที่จะเข้าไปนะฮะ
ครับ
เนี่ยนะครับ คอกลักษณะก็เป็นแบบนี้ง่ายๆเลยพี่น้อง ใครที่บอกว่าไม่มีพื้นที่ไม่รู้จะไปเลี้ยงตรงไหนเลี้ยงยังไงเลี้ยงไม่เป็น คือคนส่วนมากถ้าบอกว่าเลี้ยงวัวคือหมายถึงแบบว่าต้องมีทุ่งกว้างๆ
ครับ
พื้นที่หลายๆไร่ คือปล่อยให้เขาไปกินแบบนั้นใช่ไหมส่วนมากแต่ว่าวันนี้นะฮะสำหรับคนพื้นที่น้อยสำหรับคนเวลาน้อย
ใช่ครับ
แบบนี้ก็ ตอบโจทย์ให้พี่น้องได้เลยนะครับ ฟางก็คืออาหารหลักครับผม เอาละครับพี่น้องครับ อีกช่วงหนึ่งนะฮะตัวนี้ อยากจะให้พี่น้องได้ได้ดูได้ชมด้วยกันนะฮะตัวนี้คือบาร์มันเทา ที่สวยมากๆนะครับสำหรับ ถ้าเทียบกับคอกอื่นๆคอกบ้านๆทั่วไปเนี่ยตัวเนี้ยผมว่าเอาได้เลยทีเดียวนะฮะนี่ครับรูปร่างดี หลังตรงนะครับแถมที่สำคัญคือ ติดโบ๊ทมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้มาจากไหนพี่ได้มาจากไหนครับ
ซื้อจาก ครับ
อื
เดิมทีเขาเขาว่านายกตุ๊กแกเขาซื้อมาครับแล้วก็มีน้าคนหนึ่งไปซื้อต่อมา
ม อืม อ่ะ ครับ
แล้วผมก็เลยไปซื้อต่อพ่อพ่อเขาเขาก็เลยไปซื้อต่อมาให้
อ๋อ แต่ตัวนี้คือเป็นลูกผสมใช่ไหม
ใช่ครับถ้า
ไม่มีใบเนาะ
ใช่ถ้ามองอย่างนี้ก็เป็นลูกผสมอะครับ
ครับ
แต่แต่หลายๆคนมาดูเขาบอกว่าเลือดมันสูงมาก
ใช่ใช่แต่เลือดตัวนี้เลือดสูงแน่ๆแหละแต่เสียดายว่าไม่มีใบตัวนี้เอามาคิดคิดว่าจะเอามาทำยังไงต่อครับพี่
ครับ คือโดยส่วนตัวผมอะผมชอบบราห์มันเป็นหลักเลยพี่
ครับ
คือตัวนี้ก็คือแบบเหมือนว่ามาพัฒนายาวเลยครับพี่คือจะมาเป็นยืนแม่บล็อกยาวๆเลยครับ
อื ม ครับ มาพัฒนาต่อยอดเป็นแม่บล็อกยาวๆให้กับคอกนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
อาจจะ
อนาคตพี่จะไปจดไหม
ก็ก็ก็มีแผนว่าจะจดครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวดูลูกตัวนี้ครับมันจะออกเดือนเก้าวันที่ห้านะครับตามใบนะ
เอาเอาเอาท้องแล้วใช่ไหมครับอ๋อมีใบด้วย
ใช่ครับ ครับ
ผสมไหนเข้าไปครับ
ผสม เค เอฟ หกแปด ครับ
อ๋อ เอาพ่อพันธุ์ยอดนิยมเลยนะพี่น้องนะ
ครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับ เนี่ยฮะ พี่น้องผม ผม ให้สังเกตพื้นที่คอกนะครับ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้โม้เลยจริงๆนะฮะ ประมาณแค่สองเมตรจริงๆนะฮะ ผมคงไม่กล้าเดินเข้าไปแล้วครับ มัน มันแคบเกินนะ แต่ผมให้ดูตัวนี้นะฮะ เป็น ถือว่าเป็นนางเอกในฟาร์มนะครับ แล้วก็เป็นตัวโปรดของทั้งคุณพ่อแล้วก็ลูกเขยด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าตัวอื่นไม่สวยนะพี่น้อง ตัวอื่นก็สวยๆทั้งนั้นนู่นนะครับ นั่นนะฮะ ดูท้ายเลย ถ้ามองกล้องแนวเนี้ยพี่น้อง ความสูงเท่ากันเป๊ะทุกตัวเลยพี่น้อง วัวที่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกทุกตัวเลยนะครับ ส่วนสูงนะฮะ นะ นั่นนะครับ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวไปคุยกับพี่บอยช่วงสุดท้ายครับผม ครับพี่ ผมอยากให้พี่ตอบชัดๆหน่อยว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างพี่
ต้องต้องบอกว่าเกิดจากความชอบนะพี่
อ่ะ
ความชอบมันก็ข้อดีก็คือเราได้ความสุขอะพี่
ครับ ครับ
เหนื่อยๆมาก็มาดูวัวก็
อืม
ผ่อนคลาย
อ่ะ
นู่นนี่นั่น
ครับ
และและยิ่งเหมือนเราทำสำเร็จอะไรเงี้ยวัวท้องอะไรเงี้ยเราก็ก็ก็ยิ่งดีใจยิ่งอ่าภูมิใจและ
ครับ ครับ ภูมิใจเลยใช่ไหม อ่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าลูกวัวออกมาเงี้ยสวยๆ
ครับครับ
โดยที่เราเลือกพ่อ
อ่ะ
ใส่ว่า
อ่ะ
เสริมตรงนี้ปรับตรงนี้
ครับ
มันก็ยิ่งดีใจไปใหญ่ครับ
คือเราเลือกเอง เราทำเองกับมือเนี่ย
อ่า
มันได้ความภูมิใจลึกๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ได้ความสุข
ใช่ครับ
อืม แต่ทั้ง ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องเกิดจากความชอบความรักก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ข้อเสียมีไหม
ข้อเสีย
ครับ
ผมตอนนี้ผมก็ยังนะครับพี่ <chuckles>
อ่า ยังหาไม่เจอเนาะ เพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ได้ทั้งครูได้ทั้งหมอเป็นที่ปรึกษา
ครับ ใช่ครับ
ได้ทั้งคุณพ่อตาด้วยนะฮะคอยแนะนำวิชาอะไรให้ต่างๆแทบจะไม่เจอปัญหาเลยเนาะ
อาใช่ครับ ครับ ก็ก็เจอครับแต่ว่าแก้พอเราแก้ได้หมดอะ
อ่ะ
ก็ทำให้เราแบบไม่กลัวปัญหาอีกแล้ว
อย่าง อย่างอะไรที่ว่าแก้ได้
ก็อย่างเช่นผสมติดยาก
อืม
อืมมดลูกคด
ครับ
แล้วก็กลับสัตว์ไม่ตรง
อ๋อ
แล้วก็การเลี้ยงอย่างเงี้ยครับคือคือหลักๆเลยก็ต้องต้องบอกว่าพ่อตาเขาแบบว่าน้ำเลี้ยงเขาเขาดีอะ
ครับ อืม
คือเขาให้กินแค่นี้แต่วัวขนาดเนี้ย
ใช่
ผมถือว่าสุดเลยนะครับ
ผมไม่กล้าเถียง แล้วก็ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากินฟางแล้วก็อาหารข้นวันละกระป๋องสองกระป๋องแค่นั้นเอง
ใช่ครับ อา ครับ
นะฮะหญ้าสดนานๆได้กินทีอย่างที่บอกไปนะครับพี่น้องครับ
<chuckles> นานๆกินที
เอาละพี่ แนะนำพี่น้องเกษตรกรหน่อยทั้งมือใหม่หรือคนที่กำลังคิดอยากจะเลี้ยงเนี่ย พี่จะแนะนำยังไงครับ
คือก็ถ้าทำอะไรมันก็ต้องเริ่มจากใจรักนะครับ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าใจไม่รักหรือว่า
ครับ
มองเป็นแนวธุรกิจอย่างเดียวครับมันก็มันก็เครียดอะคือซื้อมาเราต้องขาย
ครับ ครับ อืม
ผิดพลาดนู่นนี่นั่นก็เท่ากับเราขาดทุนแต่ถ้าอย่างเงี้ยของผมอะ
อืม
คือถามว่าผิดพลาดเยอะไหมก็ก็เยอะครับ
ครับ
ก็เสียไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าถามว่าได้มาก็ความสุขนี่แหละครับ
ครับ อืม
แล้ววัวเราก็ คงจะไม่มองแบบปีสองปีผมก็มองยาวๆเลยครับ
อืม อืมใช่ใช่
ว่า ก็พัฒนาให้มันดีไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ
ครับอย่างที่ตรงนี้ก็คือสายพัฒนาแหละพี่น้องครับคือพูดง่ายๆว่าเป็นต้นน้ำนะฮะแล้วก็พัฒนาด้วยการผสมพ่อหลอดพัฒนาด้วยการดูแลเอาใจใส่นั่นก็หมายถึง
ใช่ครับ
รายได้หมายถึงความมั่นคงที่จะตามมาถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าเอาละครับวันนี้ รบกวนพี่บอยแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะถ้าได้มาเยี่ยมเยียนอีกก็คงจะขอมาถ่ายทำความรู้ฝากพี่น้องอีกเหมือนเดิมยินดีไหมพี่
ครับ ครับยินดีครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับน่าจะ ได้ความรู้น่าจะมีประโยชน์อีกคอกหนึ่งอีกคอนเทนต์หนึ่งเลยนะครับ พูดง่ายๆเลยว่า พี่คนที่ให้ผมคุยด้วยวันนี้เนี่ยนะฮะทำงานประจำอยู่นะครับ เลิกงานมาตอนไหนก็มาดูตอนนั้นนะเลิกดึกทำ โอ ที มาก็แวะมาดูแวะเวียนมาดูนะฮะแล้วก็ฝากกับพ่อตามาดูให้แวะเวียนมาดูให้นะครับก็คือ สองคนเนี่ย คือแบบรักวัวเหมือนกันพี่น้องครับเคมีตรงกันก็เลยไปกันได้นะฮะยังไงก็ขอให้คอกนี้นะฮะเลี้ยงวัวให้ประสบความสำเร็จนะครับมี กำไรมีกำไรในการขายนะครับและที่สำคัญคือผมว่าพี่น้อง ตัดสินใจได้เลยนะครับสำหรับคนที่กำลังเป็นข้ออ้างอยู่ว่า ไม่มีเวลา ไม่มีพื้นที่ตรงนี้ตอบโจทย์ให้พี่น้องแล้วครับเอาละครับพี่น้องครับถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ